KENWOOD the all in one.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณป๋อมนัดผมมาที่ออฟฟิศ KENWOOD ย่านรัชดานะครับเพื่อจะมาเบิกตังค์นั่นเองครับผม <laughs> โอเคเข้ามาถึงนะครับเราก็จะพบกับสาวที่สวยที่สุดในออฟฟิศของ KENWOOD ยืนอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออฟฟิศห้องคุณป๋อมไปทางไหนครับผม
ค่ะ เดี๋ยวตรงไปนะคะเลี้ยวซ้ายคุณป๋อมรออยู่แล้วค่ะ
ครับ เลี้ยวซ้ายเจอคุณป๋อมเลยใช่ไหมครับต้องแลกบัตรไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องแลกค่ะ
งั้นขอแลกเบอร์ได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับก่อนเข้าออฟฟิศนะครับก็จะมีจุดนะครับในเรื่องราวของโควิด -19 นะครับให้เราได้ทำความสะอาดร่างกายนะครับให้ปลอดเชื้อก่อนจะเข้าไปสู่ด้านในนะครับนี่นะฮะเราก็ทำความสะอาดร่างกายฮะ
เออพี่ทีคะมีอีกหนึ่งขวดนะคะ
นะฮะ ครับ ได้ครับเดี๋ยววางตรงนี้เลยครับ
<laughs>
อร่อยมากเลยครับนะฮะแอลกอฮอล์นี่ โอเคนะครับไปด้านในนะครับเพื่อจะไปพบกับคุณป๋อมกันครับนะฮะเบิกตังค์ <laughs> อุ้ยทาแอลกอฮอล์เยอะเย็นสวัสดีครับคุณเพื่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลมอะไรหอบท่านมาครับผม
ลมพายุครับผมวันนี้ฝนตกเลย
เออ ว่าแล้วฮะทำไมวันนี้ฝนตกหนักฮะ DKT มานั่นเองนะครับผม
วันนี้นะครับนอกจากในเรื่องราวของเรื่องสำคัญเลยที่วันนี้ได้มาเจอกับคนที่รักท่านนั้นคือเรื่องของการเบิกตังค์ครับ <laughs> ไม่ใช่
คัดครับคัดเลิกเลิกเลิก
KENWOOD the all in one.
เดี๋ยวคุยรู้เรื่องก่อน
อ๋อหยอกหยอกหยอก
วันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องราวของการเชื่อมต่อทั้งแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ที่เพื่อนผมจะมาอวดในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่คื
จอครับ
อวอกครับไม่ใช่จอครับผม
ตีมือ
ใครมาถ่ายรูปลิงตอนนี้เลยปะโถ
นิ ดหนึ่งก็เอานี่ฮะคือจอจริงๆจอจริงๆ
ครับ จอจริง
10.1 นิ้วตัวแรกครับของ KENWOOD
โอ้โห
ซึ่งบอกว่า รอคอยกันแบบสุดๆอ่ะและนี่คือเป็นตัวแรกของประเทศไทยเลยครับ
นี่
body ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็น2 ดินนะครับ
ครับ
เป็น2 ดินแล้วก็ติดตั้งแบบลอยเพราะ10 นิ้วเนี่ยมันจะเข้ากับหน้าปัดรถธรรมดาเนี่ยเริ่มจะยากแล้ว
ใช่
การบิวเข้าไปกับหน้ากากบางทีมันไม่พอตัวนี้นะครับจะแบบติดตั้งแบบลอยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าติดตั้งลอยแบบไม่มีศิลปะ
ครับ
ตัวมันเองสามารถก้มหน้าได้
ปรับ angle มุมมอง
ใช่ครับแล้วก็เงยหน้าได้นะครับแล้วก็ช่วงการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยสามารถปรับระยะยืดหดได้
โอ้โห
10.1 นิ้วตัวนี้เป็น Capacitive แน่นอนครับ KENWOOD เป็นเจ้าแรกที่ทำ Capacitive อยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ตัวนี้พัฒนาอัปเกรดขึ้นไปอีกครับ
ยังไงครับ
ตัวนี้มีเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Optical Bonding
คือ
มันทำให้จอ Capacitive เนี่ยใสมากขึ้นโดยการเพิ่มชั้นกาว อันนี้เป็นเทคนิค ความลับ
ส่วนลึก
ใช่ทำให้ reflect ก็คือการสะท้อนของแสงเนี่ย
อ่ะฮะ
ลดน้อยลงไปมองภาพเนี่ยใสแจ๋วเหมือนภาพที่คุณเห็นเลย
ที่เคยเกิดขึ้นกับจอในรุ่นเก่าในช่วงของเที่ยงหรือกลางวันที่มีแดดจ้าๆแดดจัดๆนะฮะ
ครับ อันนี้คือรับประกันเลยนะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วก็
ครับ
เจ้าแรกอีกเหมือนกันนี่ต้องบอกจอใหญ่และชัด
โอ้โหนะครับพร้อม
คิดว่าหมดไหมคิดว่าหมดไหมแค่นี้
ยังครับคุณต้องโอ้โห
แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าให้ผมขับรถมาชั่วโมงกว่าเพื่อให้มาฟังคุณพูดแค่นี้เนี่ย
<laughs> ตัวนี้นะครับ
ครับ
นอกเหนือจากที่จอเจ๋งและภาพสวยแล้วระบบเสียงครับ
อ่าฮะ ครับ
ต้องบอกว่าซีรีส์9เราสามารถเล่น
อ่าฮะ
Hi-Res ได้ใช่ไหมครับแต่ต้องผ่านสาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ตัวนี้ครับ
ครับ
Hi-Res แบบไร้สายแบบ Wireless ครับตัวแรกอีกเหมือนกันครับผม
เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายแต่เป็น High Resolution
ใช่ ใช่แปลว่าตัวเครื่องเล่นจะต้องรองรับ Hi-Res แล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวนี้มาได้นะครับตรงนี้ต้องขอบคุณเทคโนโลยี
อ่าฮะ
LDAC เขาเรียกว่า LDAC นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้คือมันเป็นเทคโนโลยีในการสตรีมมิ่งเสียงที่ให้ความคมชัดสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การส่งสัญญาณเสียงไม่ต้องพึ่งสายอีกแล้วแบบ
คือ
Hi-Res เต็มๆเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่มนะครับที่กดแล้วจะโวยวายนิดนึงนะครับ
ครับผม
โว้ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้ voice นะครับคือจริงๆต้องบอกเป็น
<laughs> ออกเสียงว่าออก ผมจะถามอยู่ว่ามันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เหรอ
ใช่ครับจริงๆของเราสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าครบถ้วนนะฮะคุณสังเกตไหมปกติกล้อง
โอ้โห
KENWOOD ใส่2ตัวหรือ3ตัว
ใช่หน้าหลัง
หน้าหลังหรือกล้องข้าง
ครับ
ตอนนี้ฮะ1 2 3 4คุณลองกดดูฮะ
ซ้าย
ครับผม
นี่กล้องซ้ายเห็นหมานะครับนี่
<laughs> โอ้แล้วผมต้องเล่นเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> นี่ด้านหลัง
นี่นะฮะ
ด้านหน้า
ครับผม
โอ้ นี่นะฮะโอ้แล้วทำไมมันมุมมองมันกว้างกว่าปกติที่เราเห็นนะฮะ
คือตัวนี้ต้องบอกว่ามันมี Input Camera มา4ตัวด้วยกัน
ครับ
และที่เด็ดกว่านั้นก็คือ2ตัวกล้องหน้ากับกล้องหลังเป็นกล้อง
คือ
High Definition ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีพิเศษ
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งส่งเป็นภาพ High Definition เลย
โอ้ความชัดในระดับ
ก็ชัดแบบนี้เลยฮะ
High Definition
เห็นสิวฮะเห็นสิว
อย่าเปิดกล้องหน้านานครับคนเห็นตากล้องผมหมดครับพี่
ครับผม โอ้จริงฮะผมขอโทษฮะ
<laughs> โอเค
อ๋อโอเคเดี๋ยวเร็วๆนี้จะตามกล้อง360องศามาด้วยสำหรับรุ่นนี้เลยเป็นตัวใหม่นะครับซึ่ง
นี่ ครับ อ่า
control จากหน้าจอได้เลย
โอ้โห
ต้องติดตามกันฮะ
อ่ะมาถึงฟังก์ชันการใช้งานครับผม
คือต้องบอกว่าหน้าจอมันถูกออกแบบให้สวยงาม User Interface คือแบบเห็นไหมครับสวยงามน่าใช้นี่ตัวนี้ผมจะบอกให้
อือฮึ
ด้วยตัวหน้าจอ Home Screen
ครับ
มีให้เลือกเมนูแบบสำเร็จอย่างนี้เลยอย่างเช่นเราอยากดูนาฬิกา
เบื่อนาฬิกาแบบดิจิตอลละคลาสสิกแบบเข็ม
ก็ได้แล้วก็นี่เข็มทิศสมมุติว่าขับแล้วตัวนี้มันหมุนจริงรวมถึงเมื่อกี้ที่เราคุยกันกล้อง 4ตัวใช่ไหมครับเนี่ย
นะฮะ คือ สามารถจะจิ้มที่ดูที่หน้าจอได้เลย
นี่นะฮะ เอามือออกด้วยนะฮะนี่
สมมุติว่าผมกำลังจะขับรถเข้าไปชิดคันหน้า
ใช่
เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่หรือกลัวล้อแม็กจะเบียดฟุตบาทจิ้มกองซ้ายหรือจะถอยหลังไปชนคันข้างหลัง
ครับ ใช่ ใช่แล้ว
โอ้ก็สามารถจะจิ้มจากหน้าจอและดูตรงนี้ได้เลย
ยังมีเด็ดกว่านั้นฮะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเข้าเมนูนี้ไปนะครับผม
ยอด คือ
นี่จะสังเกตนะครับว่าการจูนเนี่ยนี่คุณลองเล่นดู
ไวมาก
ไวมากนะครับจูนได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ
ทีนี้หมดปัญหาที่บอกว่าโอ้โหกว่าจะเข้าไปเบาซับวูเฟอร์ได้ต้องเข้าไปที่เมนูเข้าไปที่ตั้งค่าเลือกการ set up ระบบเสียง
ใช่
แล้วถึงจะกดบวกลบได้อันนี้นะฮะจากหน้าจอปกตินะฮะจิ้ม1ทีนะครับแล้วก็เข้าไปตรงนี้ได้เลย
ใช่ โอ้จริงๆคุณไม่ต้องจิ้มอย่างนั้นก็ได้คุณเห็นข้างล่างนี่ยัง
จริงไหม
นี่ปิดเปิดเป็ดได้แล้วก็เปิด
เฮ้ยอ๋อ อยู่ในนี้ก็ได้เลย
นี่ระดับซับวูเฟอร์มันก็จะเข้ามาได้เลยเห็นไหม
โอ้โห
นี่แต่ว่าเมื่อกี้ที่กำลังจะบอกว่าที่เด็ดคือเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับจอ
ครับ
10 นิ้วตัวนี้นะครับผม
คือ
นี่เลยเข้าไปที่ Sound Effect นะครับผมนี่ Parameter EQ
การ set up เสียงที่ปวดหัวแล้วก็มียาพาราแทน <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวไม่ใช่พาราเซตามอลไม่ใช่ นี่เขาเป็นการจูนที่ละเอียดมากขึ้น
คือ
ลองเล่นดูก็ได้เนี่ยเหมือนกับเป็นการดูจุดตัดต่างๆนะครับนี่ เพิ่มแล้วก็จะเซตจะอะไรเนี่ยสามารถยกกราฟอย่างนี้ได้เลย
ยกกราฟได้เหมือนที่ processor ที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์จูน
ใช่ ใช่
ทำได้เลยนะฮะ
ใช่ต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะครบเครื่องไหมล่ะ ตัวนี้เป็นโน้ต 20 ก็คือ
คือ สามารถจะ
โดยปกติเราจะรู้กันว่า Android Auto เนี่ยจริงๆยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการในประเทศไทยนะ
ครับ อือฮึ
ก็จะโหลด APK กันแต่สำหรับ
อ่าฮะ
Android 10 เนี่ยเขาจะบิวมาให้แล้วในเครื่องเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ต้องรองรับนะครับก็ไม่ยากครับเปิดในส่วนของตัว
ครับ
Wi-Fi และ Bluetooth แล้วก็เข้าเมนูไปนะครับผม
ไอ้สี่เหลี่ยมที่ชี้ขึ้นบนเนี่ยนะเฮ้ยทำไมมันเชื่อมต่อไวจังอะ
นี่ไง
โอ้โห
จะสังเกตว่า
อ่าฮะ
ไม่มีการต่อสายนะครับสามารถใช้
อ่าฮะ
Android Auto ได้แล้วนี่ลองให้ดูลองให้ดู
ว้าว สั่งการด้วยเสียงได้ไหม
ได้สิอะไปไหนพูด
โปไซดอน
กำลังแสดงผลสำหรับโพไซดอน
เฮ้ย แล้ว
สะดวกชีวิตตอนนี้สะดวกมากแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเช็ครุ่นโทรศัพท์ก่อนว่ารองรับหรือเปล่าคือเครื่องเราตัวนี้รองรับ
อ่า
น่า
และทีนี้แหละฮะสำหรับโทรศัพท์มือถือแบบ
ครับผม
ของผมแหละครับ Apple แหว่งเนี่ยครับผม
Apple แหว่งอะครับ
<laughs> ครับ
Apple แหว่งเนี่ยจริงๆทั้งหมดคุณพูดอะไรเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า
<laughs>
Apple CarPlay เนี่ย wireless ได้ตั้งแต่ซีรีส์9ตัวที่เป็นจอ 7 นิ้วอยู่แล้ว
โอ้
นะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกว่า 10 นิ้ว มันก็ต้องเอามาด้วยเหมือนกัน
ครับจะใช้งานยังไงครับกับการเชื่อมต่อตัวนี้
ก็แค่จับคู่บลูทูธนะครับแล้วก็เปิด
ครับ
Wi-Fi ให้มันฮะมันก็จะถามมาว่าเปิด
อือฮึ
Wi-Fi เพื่อใช้ CarPlay แบบไร้สายหรือเปล่าแล้วก็กดเปิดซะเลย
ปึ๊บ
นี่สังเกตไอคอนนะครับ
ครับ
แน
อุ้ย่ ขึ้นเลยโดยไม่ต้องจิ้มอะไรสำหรับสาวกค่าย Android ในการ Mirror Link กับเจ้า 9720 ทำไงบ้างครับต้องจิ้มอันนี้ก่อนนะฮะ
ครับผม
ไปที่ Mirror Link ก่อนนะครับ
แล้วก็เริ่มครับ
เฮ้ย Smart View เราจะนับถอยหลังนะครับ 5 4 3เฮ้ยมาแล้ว
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็ไร้สายแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็มา
นะครับ
control ที่นี่ได้เลย
น่ารักมากเลยนะครับสำหรับรูปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้
ครับผมครับ
ครับ
เราก็อวยกันหน่อยนะฮะ
เฮ้ยสามารถจะ
ใช่แล้ว
พิมพ์ด้านในได้เลย
ใช่ครับสมมุติเราเข้าไปดูคลิปของเราเอง
ครับซึ่งคลิปของเรานะครับมียอดวิวมากกว่า5วิว
ขอบคุณมาก
<laughs>
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจอรู้สึกว่าไม่เพราะเนื่องจาก resolution ของมือถือกับตัวหน้าจอมันไม่ตรงกันนะครับเราก็สามารถ
ครับ
เขาเรียกถ่างแง่
เออ
ภาษาอังกฤษเรียก pinch นี่ถ่าง
โอ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถกด
้
control ทุกอย่างเนี่ย
two way
ใช่แล้ว
อืม
นะครับผมในส่วนของ iPhone เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องผ่านอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Lightning to HDMI ของ Apple แท้ๆนะครับแนะนำว่าแท้นะครับผม
อ่าฮะ สามารถซื้อได้ที่ iStudio ทุกสาขานะครับ
ใช่แล้วครับผมก็เอามาเสียบเข้ากับช่องต่อของ HDMI ของหลังเครื่องนะครับผมก็เสียบเข้าไปเลยครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปที่โหมด HDMI นะครับแน่
นี่อยู่นี่นะครับ
กดเข้าไปเลยฮะ
ปึ๊บปรากฏว่านะครับ
ครับผม
หน้าจอขึ้นมาเหมือนอนาคตผมเลยครับ
อ๋อช่วยปลดล็อกให้หน่อยฮะอุ้ย
มืดมิด
ใครมายืนแก้ผ้าอยู่หน้าจอฮะโทษที
<laughs> เป็นนายแบบนี่
นะครับก็สามารถทำทุกอย่างเหมือนกับสะท้อนหน้าจอออกไป
ครับ โอ้โห
นะครับต้องบอกว่า iOS เขาไม่ได้ให้ Control two way นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าดูผ่านตรงนี้แล้วก็จะได้ความคมชัดที่ผ่าน HDMI เลยทั้งภาพและเสียง
นี่คือสุดยอดเทคโนโลยีขั้นสุดนะครับที่ KENWOOD ได้รวบรวมทุกฟังก์ชันความบันเทิงไว้บนหน้าจอในคอนโซลรถยนต์ของคุณนะครับเจอกันใหม่อีกหนึ่งครั้งถ้าคราวหน้าผมมาเบิกตังค์ที่นี่ <laughs> มีปัญหามีข้อข้องใจ
ผมไม่อยู่ เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงเพื่อน
ไม่มีเรื่องเราไม่มีเรื่องเพื่อนเราไม่มี
อ๋อเหรอ
ลูกค้า
หากทุกท่านนะครับมีปัญหามีข้อข้องใจมีเรื่องราวสงสัยก็สามารถจะ
ครับ
inbox มาได้ที่เพจของ
KENWOOD ครับผม
โอเค ครับ
Search KENWOOD Car Audio Thailand นะครับผมหรือจะไปที่
ครับ
YouTube Channel ก็ได้ครับ
ครับ
KENWOOD Thailand ครับผม
ฝากคนที่รักทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในพิจารณาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทีครับ
สวัสดีครับ
KENWOOD the all in one.